โจทย์เขาบอกว่าทศนิยมตำแหน่งที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของ เศษสี่ส่วนเจ็ดคือเลขอะไรครับ ตำแหน่งที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ คือวิธีนี้ เราจะต้องหา ทศนิยมที่มันซ้ำ มันจะซ้ำกันเป็นชุดๆนั่นเองครับ คือเราได้ชุดที่ซ้ำแล้ว เราค่อย เอาไปหาว่าไอ้ตัวที่ซ้ำตัวที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย มันเป็นตัวไหนนั่นเอง เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ เศษสี่ส่วนเจ็ดก็คือ สี่หารเจ็ดนะครับ สี่หารเจ็ดแล้วก็ตั้งหารได้เลยครับผม เจ็ดคูณอะไรได้สี่ไม่มีครับ ใส่ศูนย์แล้วก็จุดด้วยนะครับ ทีนี้ เราก็เติมศูนย์ตรงเลขสี่ก็เป็นสี่สิบ เจ็ดอะไรได้สี่สิบ เจ็ดห้าสามห้าครับ ลบกันเหลือห้า เติมศูนย์อีกครับ เจ็ดอะไรได้ห้าสิบ อ่าเจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าครับ ลบกันเหลือหนึ่งเติมศูนย์อีกครับ เจ็ดอะไรได้สิบ เจ็ดหนึ่งได้เจ็ดครับผม ลบกันเหลือสามเติมศูนย์อีก เจ็ดอะไรได้สามสิบ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดครับ ลบกันเหลือสองครับ เติมศูนย์อีกครับ เจ็ดอะไรได้ยี่สิบ เจ็ดสองสิบสี่ ลบกันอีกเหลือหก เจ็ดอะไรได้หกสิบ เจ็ดแปดห้าสิบหก หกสิบลบห้าสิบหกเหลือสี่ เติมศูนย์อีก เจ็ดอะไรได้สี่สิบ เจ็ดห้าสามห้าครับ ทีนี้แค่นี้พอแล้วครับ เราสังเกตดูนะครับว่า ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับตัวนี้แล้ว เนี่ยครับ มันกลับมาแล้วครับตัวซ้ำ เพราะฉะนั้นไปเรื่อยๆเราก็จะได้ตัวเดิม นี่ครับสามห้า เหมือนกันครับ ก็จะได้ห้านี่ครับห้าซ้ำแล้ว แสดงว่าตัวต่อไปมันก็ต้องเป็น เจ็ดหนึ่งสี่สองแปด แล้วก็ ไปเรื่อยๆอ่ะแปดแล้วก็ห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่สองแปดเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูว่าชุดที่ซ้ำเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับ นี่ครับก็จะมี ห้าเจ็ดหนึ่งสี่สองแปด แค่นี้ครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเลขเดิมห้าเจ็ดหนึ่งสี่สองแปด ชุดที่ซ้ำจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกตัวครับ ชุดที่ซ้ำจะมีอยู่หกตัวก็คือ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่สองแปดนี่ครับทั้งหมดหกตัว ดังนั้น ทศนิยม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตำแหน่งมันก็จะมีไอ้ชุดแบบนี้ซ้ำกันอยู่ไปเรื่อยๆ จะมีกี่ชุดเราก็มาหารกันนะครับ อันนี้มีอยู่หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ หนึ่งพัน เก้าร้ เก้าสิบเก้า หารหกได้เลยครับผม อ่า หก สาม สิบแปด สิบเก้าลบสิบแปดเหลือหนึ่งครับชักเก้าลงมา หก สาม สิบแปด ลบกันเหลือหนึ่งชักเก้าลงมาอีกนี่ครับ หก สาม สิบแปด ลบกันเหลือหนึ่งแสดงว่านี้คือเศษหนึ่งครับได้สามร้อยสามสิบสามเศษหนึ่งแสดงว่าจะมีชุดแบบนี้ทั้งหมดสามร้อยสามสิบสามชุด แล้วมันจะเศษอยู่ตัวหนึ่งซึ่งตัวเศษนี่แหละครับก็คือตัว ที่ตำแหน่งที่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เศษหนึ่งก็คือตัวถัดไปหนึ่งตัวนั่นเองครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ครับ อ่าห้าเจ็ดหนึ่งสี่สองแปด แล้วก็ถัดไปอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ ก็คือเลขห้าครับเลขนี้ครับ ซึ่งก็คือตำแหน่งที่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ